สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ วันนี้จะมาพาตีบอส Queen Scaraba นะครับ แล้วก็ในส่วน map map อะไรนะแป๊บนึงนะครับหลาย map เหลือเกิน map Firewood Camp นะครับผม ต่อไปเป็นในส่วน skill ตีบอสนะครับ มีเซตตามนี้นะครับต่อไปเป็น Crusader เซตตามนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วน Ranger นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน Priest นะครับ ต่อไปในส่วน status นะครับ status ตัวนี้อาจจะต้อง dex ไวสักนิดนึง เพราะว่าเราต้องให้ Wizard เนี่ยพยายามขัดบอสให้ได้นะ ถ้าขัดบอสไม่ได้ก็โดนเละเลย ต่อไป Crusader ตะกี้หมีไปเปลี่ยนคลาส3มา re status ถ้าเป็นหมีใช่ไหมหมีก็เล่นเหมือนเดิมครับ วิทเลย อาจจะประมาณ วิท100แล้วก็ที่เหลือ dex นะครับ จะได้ไล่เร็วๆหน่อย อ่ะหมีเล่นอย่างเงี้ย แต่จริงๆเพื่อนๆจะไปเล่น luck ก็ได้นะ luck มันก็ได้ค่าคีย์อ่ะ เอาหมีเอาอย่างเงี้ยแหละแบ่งอย่างเงี้ยดีกว่า dex ประมาณ40 Paladin อ่ะ Paladin หมีว่า dex 40กำลังดีครับ แล้วก็ที่เหลือ luck นั่นแหละ ค่าคีย์มันจะได้แบบหนักๆหน่อย อ่ะหมีเอาแค่นี้แหละ ต่อไปเป็นในส่วน Ranger อัพตามนี้เลยครับ แล้วก็เป็นในส่วนพานะครับ ตามนี้เลย อย่างนี้ติดขัดครับ นี่ไฟเพล่าขัดได้อีกทีครับ แล้วก็ Lightning Bolt ขัดอีกทีติด stun โอ้ไม่ติดหรอ Thunderstorm ขัดไป ขัดไปอีกทีครับ เอาละ เอาไป Lord of Vermilion ยา สมัย โอ้โห เรียบร้อยครับ แค่นี้เองจบ เยอะได้แค่5ขวดเองอ่ะ โอ้โห ตายแล้วขาดอีก10ขวด กูจะหาจากไหนวะเนี่ย ก็จบไปสำหรับแบบนี้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยน Crusader ขั้นสาคลาส3เสร็จแล้วเนี่ย เอา skill advance แล้วก็อีก2 skill ไปคู่ smite นี่ตบบอสแป๊บเดียวตายหมดครับ มาตี mini boss ต่อนะครับ ใน map Firewood Camp นะครับ ก็เป็น mini boss 4ตัวที่เราเจอประจำฉากนะครับ อันนี้มีเซตเหมือนกันหมดเลยใช้ได้ทุกตัวเลยครับนี่ Wizard เซตตามนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน Crusader นะครับ แต่ Crusader ถ้าเกิดมีท่าใหม่เอามาเซตใหม่นี่จะตบที2ทีตายเลย แต่มีไม่เป็นคลาส3เลยขาดขวดยานิดนึงนะ ต่อไปเป็นในส่วน Ranger มีเซตตามนี้ครับ แล้วก็พระ ลุยเลยครับ คือ map นี้รู้สึก monster ตัวยากสุดจะเป็นพี่ด้วงนะไอพี่หมีนี่มันคือถึกอย่างเดียว ถ้าเรามี damage แรงๆก็สามารถฆ่าได้ก่อนนะครับ พี่หมีไม่มีแล้วพี่หมีถึกอย่างเดียวนะครับ <laughs> stun attack อ้าวเวนกามโซไม่ทันอ้าว smite เบาอีกหลอดเอาวีวิลเลียมแก้ไปครับแรงอยู่ ต่อไปในส่วนนอนม่วงเหมือนกันเลยครับหมีก็เซตตามนี้เลยใช้ตามนี้เลยนะครับ smite ล้านหนึ่งครับ อ้าวพาตายไปแล้วมาครับเดี๋ยวเจอ skill Lord of Vermilion Thunder Person ไปก่อนพอ250,000โอ้ยมาอาจทำเพื่อนเรา Lord of Vermilion ยืดโอ้โหนอนด้วง คือเดี๋ยวหมีเปลี่ยนคลาส3เดี๋ยวจะทำไกด์ดูว่า Crusader มันโกงที่สุดแล้ว Crusader มันตบที2ล้านถึง7ล้านอะ2 skill ถ้า จะผ่านง่ายกว่านี้ครับ ต่อไปในส่วนพี่ด้วงก็ตามนี้เลยถ้าเกิดเซตตามที่หมีบอกนี่คือตีได้ทุกตัวใน map เลยครับสบายๆเลยนะ เราเอาวิลเลียม พี่ด้วงแตกครับ ต่อไปตัวยากสุดน่าจะเป็นด้วงเล็กนี่แหละไอ้ด้วงเล็กเนี่ย เริ่มมาต้อง stun ให้โดนครับถ้า stun ไม่โดนมันก็จะโดนเราตายหมดเลย นี้เรา stun โดนนะรอดไป เอา stun แอะเห็นนะถ้าเกิดสมมุติโอ้โหอย่างนี้ได้รีเลยครับเนี่ยไอตัวเนี้ยยากสุดแล้ว พี่ดีโอเนี่ย พี่ดีโอด้วงตัวเล็ก stun ต้องโดนนะไม่โดนอุ้ย stun โดนอยู่ Lightning Bolt ไม่ stun ครับ Thunderstorm stun stun ทันโอเคแค่นั้นแหละครับหลักๆก็แค่นี้แหละ Lord of Vermilion ยิงไม่ทันแน่เลยมันอ้าวเกาะ barrier ทันครับ Lord of Vermilion ปุ๊บหายจบประมาณนี้ครับ คนผ่านทุกคนนะครับแล้วเจอกันนะครับ